อีกเหตุหนึ่งน่าสนใจมากนะครับเป็นเหตุนักเรียนหญิงชั้นม
อืม
สี่ ครับคุณผู้ชมนั่งรถส่วนตัวมากับคุณแม่แต่ว่าปรากฏว่าขณะรถยนต์กำลังวิ่งอยู่อยู่ๆเธอก็ได้รับกระสุนปืนปริศนายิงเข้าที่ไหล่จน
อืม
อ้าว
บาดเจ็บนะครับส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเอ๊ะลูกปืนปริศนาเนี่ยมันมาจากไหน
โอ้โฮ
อืม
นี่คือสภาพรถยนต์มิซูบิชิรุ่นแลนเซอร์ทะเบียนกไก่ชชิง สี่สองห้าห้า จันทบุรีนะครับที่อยู่ๆก็ถูกยิงด้วยกระสุนปืนจำนวนหนึ่งนัดบริเวณกระจกด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งผู้โดยสารเจ้าของรถยนต์คันนี้ก็คือนางทิติยาสงรัตน์นะครับอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งอยู่ในอาการตื่นตกใจก็ให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเนี่ยตัวเองขับรถคันดังกล่าวมาจากบ้านย่านมีนบุรีเพื่อรับลูกสาวก็คือเด็กหญิงอนันต์อนัตตาสงรัตน์อายุ สิบสี่ ปีเรียนอยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองโดยนัดกันที่ห้างอมารินีถนนสวนสยามแขวงและเขตบางชันกรุงเทพนะครับพอเมื่อรับลูกสาวเสร็จที่ลานจอดรถแล้วก็ขับรถออกมาบนถนนสายสวนสยามก่อนจะกลับรถเพื่อเข้าถนนรามอินทราก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นการรับประจำวันแบบนี้สองแม่ลูกก็นั่งคุยคุยกันไปปรากฏว่าขณะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนรามอินทรานั้นจู่ๆได้ยินเสียงกระจกแตกแล้วลูกสาวก็ฟุบลงก่อนบอกตัวเองว่าถูกยิงแม่หนูถูกยิงนะครับขณะนั้นการจราจรเริ่มติดขัดประกอบกับระยะทางไปโรงพยาบาลไม่ไกลมาก แม่ก็ตกใจตัวลูกก็ตกใจลูกสาวก็เปิดประตูรถยนต์แล้วก็วิ่งข้ามถนนเพื่อจะไปโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับซึ่งไม่ไกลถ้าออกจากออกจากซอยสวนสยามเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเอง
ค่ะ
แสดงว่าลูกก็ยังมีสติที่ดี
อืม
นะครับก็จะวิ่งไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆก่อนที่ตัวแม่เองจะขับรถติดตามไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าลูกสาวยังไม่มาถึงก็ตกใจอีกนะครับว่าทำไมลูกสาวไปไหนปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยเสียเลือดมากนอนฟุบอยู่กลางทาง แต่โชคดีรถกู้ชีพจึงไปรับมาส่งโรงพยาบาล
อืม
ส่วนอาการล่าสุดนะครับพบว่าถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาแพทย์ยังไม่ผ่าตัดรอให้ความดันนั้นลดลงก่อนนะครับด้านตำรวจนครบาลบางชันบอกว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนไม่พบว่าผู้บาดเจ็บนี่มีเรื่องบาดหมางกับใครส่วนรถยนต์คันเกิดเหตุได้นำไปจอดที่สถานีตำรวจเพื่อให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบต่อไปว่าเอ๊ะเกิดการเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับซึ่งเบื้องต้นพบว่ากระสุนเป็นแบบลูกโดดแต่ยังไม่ทราบชนิดอาวุธปืนต้องรอตรวจสอบอีกครั้งและอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงโอ้น่ากลัวนะครับเหตุนี้
ค่ะ ต้องดูด้วยว่าเป็นลูกหลงหรือเปล่า
อืม
เออนะครับ
ช่วงนี้ขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่งขับรถ
ใช่ครับ
เออ
อยู่ บอกว่าอยู่ๆรู้สึกว่ามีของแข็งเนี่ย
ครับ
มากระทบกระจกฝั่งคนขับ
อืม
แต่โชคดีที่โดนตรงสันขอบกระจกพอดี
อืม อ๋อไม่
อืม
ไม่ได้เข้ามาที่กระจกแล้วก็แตกเข้ามา
ไม่แตกมา
เพราะว่าเขามาเป็นคนขับเป็นสามีใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
ครับ
มีลูกตัวเล็กอีกคนนึง แล้วก็รุ่นพี่เนี่ยท้องอยู่
อืม
อืม
ตกใจมาก เพราะว่าตัวขอบเนี่ยเบี้ยวเข้ามาเลย
โอ้โหแสดงว่า
ครับ
คือถ้าถ้าพลาดไปอีกแค่นิดนึงแล้วเข้ากระจกเนี่ย ก็จะโดนคนขับซึ่งเป็นสามีเต็มๆอันตราย
โอ้
อืมอันตรายจริงๆ
มาก
ครับ
อย่างนี้นะเหมือนหินปริศนาอันนี้
ๆใช่
ใช่
กระสุนปริศนามาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
นี่